สมาชิกกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงจิ้งหรีดหมู่หนึ่งตำบลคีรีวงศ์อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่กำลังช่วยกันคัดแยกเลือกตัวจิ้งหรีดพันธุ์อีโกร่งตามขนาดที่ลูกค้าต้องการโดยคัดแยกบรรจุถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมส่งขายให้กับพ่อค้าราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิกได้เป็นอย่างดี นายสมนึกพรหมทองประธานกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงจิ้งหรีดหมู่หนึ่งตำบลคีรีวงศ์อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าปัจจุบันมีสมาชิกเลี้ยงจิ้งหรีดจำนวนสามสิบสองรายส่วนใหญ่เลี้ยงจิ้งหรีดพันธุ์จิ้งโกร่งซึ่งเป็นที่นิยมบริโภคเนื่องจากมีตัวขนาดใหญ่กว่าจิ้งหรีดและรสชาติอร่อยกว่าโดยระยะเวลาการเลี้ยงตั้งแต่ออกจากไข่จนถึงช่วงวางไข่ประมาณห้าสิบแปดวันก็สามารถจับขายได้เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปและใบมันสำปะหลังโดยก่อนที่จะจับขายสองวันจะให้ฟักทองเป็นอาหารเป็นการล้างท้องจิ้งหรีดลดกลิ่นใบมันสำปะหลังและอาหารโดยแต่ละกล่องจะมีน้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัมแต่ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาจิ้งหรีดของสมาชิกที่เลี้ยงไว้ตายเป็นจำนวนมากเนื่องจากอากาศร้อนจัดทำให้ปัจจุบันราคาสูงถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาทเลยทีเดียว
นี่เนี่ยก็อยากว่าอีโกงนะตัวใหญ่เนี่ยก็ อ่าประมาณสองเดือนคืออกหรือสั้นหกสิบวัน
ตัวใหญ่
ก็ก็จับได้ ลืมจากไข่เตกตอนนี้ราคาปัจจุบันตอนนี้ก็ส่งอยู่ที่อะไรนะ เจ็ดร้อยเจ็ดใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้นะเมื่อวันเมื่อวันก่อนก็ร้อยแปดร้อยเก้าซึ่งสองร้อย
คือว่าราคาสูง
ครับพออยู่ได้คือการที่ว่าให้พักน้ำเต้าหรือควักทองเนี่ยนะ คือเป็นการตัดเต้น เมื่อ อ่าก่อนจะให้กินนี่คือหมายถึงว่าพอตั้งไข่เลียวใช่ไหม เออกลับ คืนเดียวเราตั้งวางไข่เลียวเราก็ รุ่งเช้าเราก็คว้าน้ำเต้าให้กินคือต้องการอะไรมันครับ อ่าพักที่ว่าไม่มันได้นี้ใช่ไหมครับให้มันออกจากทองมันคือเอาน้ำเต้าเข้าไปตัดเทน
มัน
ล้างทองล้างทองมันเนี่ย
เอาจะไม่มีกินทราบใบไม้
กับผมมันจะไม่ทราบ